สวัสดีค่ะ วันนี้หม่ามี้กับน้องสองจะพาทุกคนมาทานโจ๊กนะคะ ที่โจ๊กร้านโจ๊กหม้อเดือด สาขาสวนหลวงอ่อนนุช
ไปกินกันเลยค่ะ
หม่ามี้ทานแล้วอร่อยไหมลูก
ค่ะ
หนูชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
อันนี้นะคะเป็นเล้งแซบแต่ว่าเป็นเล้งแซบที่ทำจากกระดูกอะไรคะ
กระดูกวัวค่ะ
กระดูกวัวอร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
ค่ะ อันนี้โจ๊กรสต้มยำ อันนี้โจ๊กเนื้อค่ะ อันนั้นโจ๊กเนื้อรสต้มยำ อร่อยไหมลูก
อร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ มามี้ชอบโจ๊กเนื้อรสต้มยำมาก รสมันจัดจ้าน แล้วทั้งสองว่าเล้งรสชาติเป็นไงคะ
อร่อยค่ะ แต่ว่ามันก็จะไม่เหมือนหมูนะคะ มันก็จะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่ง
หอมกว่าเนาะ
หอมเนื้อค่ะ
หอมเนื้อ แล้วเขาตุ๋นได้เปื่อยเลยนะลูกเนาะ
ค่ะ
อร่อยมาก โอ้ดูน้องสองทานอย่างมีความสุขเลยนะลูก มีความสุขไหมคะ
ค่ะ นี้ก็มีความสุขเหมือนกันนะคะ
อันนี้อะไรลูก
นี่คือไก่เกาหลีค่ะไก่เกาหลีใส่ชีส
อ๋อ ร้านนี้เขาไม่ได้มีแค่โจ๊กอย่างเดียวนะคะ เขามีอาหารเกาหลีด้วย แล้วก็เราจริงๆเราอิ่มมากนะลูก ไม่อย่างนั้นเราจะสั่งบิงซูมาอีกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ร้านนี้เขามีบิงซูด้วยนะคะ แต่เราอะทานไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเราสั่งไปสี่เมนูเรามากันแค่สามคน
ชีสยืดมา
อุ้ยชีสยืดมาก อันนี้ก็อร่อยค่ะ แต่เราอยากให้ไก่กรอบกว่านี้อีกนิดนึงเนาะ
ใช่
ค่ะ แต่ก็ถือว่ารสชาติดีค่ะ อร่อย ร้อน ร้อน ร้อนไหมลูก
<laughs>
<laughs> เอ้ย
ร้อนนิดนึง
เออ โอ้โห เดี๋ยวดูนะคะ ดูความยืดค่ะ ยืด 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 โอ้ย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 โอ้โห
ยำ
อร่อยมาก แต่ว่าจริงๆไก่น่าจะกรอบกว่านี้ ซอสมันต้องเด่นกว่านี้ เราสองคนปรึกษากันเนาะว่าตกลงว่ามันเป็นยังไง <laughs> มันแปลกตรงที่เป็นร้านเป็นอาหารเกาหลีในร้านของอาหารฮาลาล โอ้ดูสิคะอ่ะโอ้น้องสองช่วยแม่ด้วยขอบคุณนะคะนิดนึง
<laughs>
เกาหลีไม่มีตะเกียบค่ะ โอ้นี่อร่อยไม่อร่อย
โอ้ตอนนี้หมดแล้ว
อร่อยไม่อร่อยดูจากหลักฐานได้เลยค่ะ สงสัยจะต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ